สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยสักทีนะคะ ที่จะนำต้นมะเขือเทศมาฉะมาค้ำไม้นะคะ โอ้ยเงาจะหลุดเลยเนาะ นี่ค่ะ ลูกเขาดกเต็มจนเป็นสีชมพูแล้วนะคะ กินได้หรือยังเอ่ย ต้นนี้มีห้าลูกนะคะ แล้วก็ที่เอาไปให้คุณปุ๊ก็อีนั้นก็ ห้าหกลูกนะคะ อันนี้ก็มีลูกเดียวนะคะ โทนโทน แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ย ทำไมเขาหยิกแบบนี้ล่ะ เขาเป็นโรคใช่ไหมอะ ใช่ไหมคะ เขาหงิกทั้งต้นเลยอะ เพลี้ยลงเหรอ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวต้นนี้ก็จะมาค้ำกันสักทีนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก น่ากินจัง เดี๋ยวเรามานำเอาต้นนี้นะคะ ใส่ใส่ถุงดำเล็กเข้าไว้ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนใส่ถุงดำใหญ่นะคะ แล้วก็ลูดขึ้นมาแบบนี้ เพื่อเราจะได้ใส่ ดินแร่ธาตุอาหารปุ๋ยคอกได้เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยว จะลดด้วย ฮอร์โมนไข่กับ จานด่วนนะคะ จานด่วนก็คือนมหมักนะคะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้า ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะไป ถ่ายต้น peanut butter ให้ดูนะคะ ป้าลองพยอมเอา ฮอร์โมนไข่กับนมหมักไปลดเขาไว้ แค่เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองนะคะ โอ้เขาออกดก ออกดอกนะคะ ดกเต็มต้นเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ต้นยังเตี้ยอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ ไม้ปัก หรือใส่ได้ หรือจะใส่เลย เพราะไม้ปักของบ้านพยอมก็ทำมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ปักอย่างยาวๆเลยนะคะ ชั่ว นี่ปักลงไปเลย แล้วเราก็จะใช้เชือก มัด ต้นของเขาให้ติดกับไม้ที่เราปักนะคะ เป็นไม้ค้ำแต่ยังไม่ได้ทำค้างนะคะ ก็ไม่รู้ว่าต้นเขาจะสูงไปแค่ไหนนะคะ เพราะตัวของบ้านพยอมเองนี้ไม่เคย ไม่เคยปลูกมะเขือเทศนะคะ เคยปลูกแต่ก็ไม่เคยได้กินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปลูกอีกเลย เดี๋ยวมาดูกระถางนี้กัน ส่วนกระถางนี้ก็ โหโคนลอยเลยนะเนี่ย ทำท่าเหมือนจะหลุดเลยเนาะ นี่ ใบไม่สวย <coughs> ใบไม่สวยตัดทิ้งเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศคลุมเครือชอบกล ถึงลมจะพัดแต่ฟ้าร้องขึ้นคลื่นอยู่ไกลๆนะคะ ไม่รู้ว่าพายุลมแรงจะมาหรือเปล่ากลัวจริงๆ กลัวจังๆเลยนะคะ เรื่องพายุ เดี๋ยวเราก็ คุยนะคะ คุยดิน ให้เขาร่วนซุยอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวใส่ ปุ๋ยคอกที่ผสมดินใหม่นะคะแล้วก็ใช้น้ำ ฮอร์โมนไข่กับ ฮอร์โมน ไข่กับ จานด่วนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ใช้ไม้ปักเหมือนเดิมนะคะ ไม้ปักลงไปแล้วก็ ใช้เชือกผูกนะคะ ก็เราจะผูกให้แน่นเลยก็ได้หรือเราจะผูกแค่คุมไม่ให้เขาพับไปพับมาก็ได้นะคะ อันนี้ต้นยังสั้นอยู่แต่มีลูกดกด้วย ลูกกำลังสวยน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวคลี่ถุงขึ้นมาแล้วก็ใส่ดินเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นดิน ใบมะขามเทศ มะพร้าวสับ ปุ๋ยคอกนะคะ ก็หวังว่าเขาคงเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ออกดอกออกผลให้กินอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ ใส่ดินใหม่เพิ่มดินใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะเขือเทศนะคะ ก็เดี๋ยวรดน้ำให้ความชุ่มชื้นนิดนึง เพราะว่า เมื่อสักครู่นี้มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะเหี่ยว คือยกกระถางยกถุงดำมานะคะก็คือลากเขาลงดินไปแล้วนะคะดึงขาดดังกึบเลย เดี๋ยวก็ลองรดน้ำดูว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ เห็นแล้วปลื้มใจไหมคะนี่ค่ะ ลูกสีชมพู สวยๆเลยนะคะ มะเขือเทศไม่ชอบน้ำแต่ก็ลดได้ก็ดีนะคะ วันนี้ก็ มา เพิ่มดินให้กับมะเขือเทศแล้วก็ปักหลักให้แน่นๆนะคะ เขาจะได้ไม่เอ็นไม่ล้มนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ